ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซุปเปอร์แฟรงค์ ฮะ วันนี้ผมมีลูกพี่มาด้วย เราจะไปผจญภัยกัน เขาบอกว่ามันเป็นเขาวงกตฮะ เราจะต้องหนีอะไรบางอย่างฮะโหย เราหนีทั้งผีแมวข้างมาแล้ว เราหนีตุ๊กตาสีฟ้าโรคจิตมาแล้วกะไอ้แค่เขาวงกตเอง แถมครั้งนี้ผมมีลูกพี่ไปด้วย ผมมั่นใจว่าผมต้องชนะได้แน่ๆ ไปดูกันเถอะฮะว่าเราจะต้องหนีอะไร Let's go เจอเพิ่ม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 เจอเพิ่ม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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ได้ข่าวว่าเราจะต้องมา เออ เอาตัวรอดไม่ใช่เหรอฮะ
อีกแล้วเหรอ นี่แกพาฉันมาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
นี่ นี่โชว์สเต็ปหุ่นยนต์อะโชว์อะโชว์นี่พี่ล็อกสเต็ปหุ่นยนต์รู้จักบอ
เออมี เออ มีปัญหานิดหน่อยว่ะเจ้าหมาโง่
ทำไมฮะ
หยุดเต้นยังไงวะ
โอ้พี่ล็อกดูนี่แด้
โอ้
นี่แหละฮะเขาวงกตที่เราจะต้องเจอ
เฮ้ย
ไอ้กลมๆลูกชิ้นนั่นอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไข่ โอ้ยมีหน้าด้วย แฟงมันมีหน้าด้วยว่ะ
เออหน้าเหมือนพี่ล็อกเลย
เอออืมเดี๋ยวก็ถีบลงไปเลย
เฮ้อ
เออเราต้องเข้าไปในเขาวงกตแล้วก็หนีจากไอหัวลูกชิ้นนี้ใช่ไหม
โอ้ย easy ลูกพี่ผมทำได้แน่นอน
ฮ่าฮ่าแน่นอนแกนำไปเลย
ไม่เอาอะพี่ล็อกนำฮะ
จัดไป งั้นตามใช่ไหมหนึ่งสองสามไปกันเลย
เออ
ว้าว
ทางนี้
อ้าว <laughs> หยอกหยอกรู้หรอกหนาวนี้พร้อมยังแฟง
พร้อมแล้ว
ไป
ไปเลยเฮ้อโอ้โหผมตกมาขนาดนี้ผมไม่ตุยเย่ได้ยังไงฮะ ไหนเฮ้ยพี่ล็อก
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วแฟงหนีแล้วแฟง
ลองไปทักทายเขาไหมฮะ
อ่ะเข้าไปแล้วเออแต่เขาก็ดูไม่น่ามีพิษมีภัยเลยนะเราไปสวัสดีเขาดีกว่านี่ว่าอ่ะ
เออพี่ล็อกตุยเย่ดีฮะพี่กินอะไรมาปากเลอะด้วยนะฮะเออ ไปทางไหนอ่ะ
ขวาร้ายซ้ายดีเพราะฉะนั้นเราไปทางขวา
ไปทางขวา
เฮ้ยมาอีกแล้วหลบหลบหลบ
ว้าว โอ้พี่คนนั้นตุยเย
อันนี้เราแฟงแฟงกระโดดข้ามบันไดสีแดง
่ เฮ้ยเจ้า เฮ้อแค่นี้ก็มาไม่ได้แล้วเธอเออ
แน่จริงก็มาเด็แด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 เฮ้
ฮูดาดีดีดูฮูดาดโบบี ไปกันเถอะฮะไปทางไหนอุ๊
ไป เฮ้ยตัวสั่น <laughs> ติดปาก เฮ้ยเฮ้ยมา
เออเออเออเขาไม่ได้ติดมากเขาไม่ได้ติดเออ
เออ มาเดี๋ยวแฟง เออ
พี่ล็อกทำไมเรากระจอกขนาดนี้ฮะ พี่ล็อกเราลองไปทางนี้ไหมฮะ
อ่าทางซ้ายดีกว่าทางซ้ายนะแฟงนะ
Surprise.
ว้าย
นี่แน
ว้าย
่เออ
เอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ ยเอ้ยตาย
อ้าวทางทางตันทางตันฮะ ช่วยผมด้วย
ฉันคิดว่าเราเนี่ย
ว้า เออเขาไล่ตามตูดเอ้ยอย่ามาตามผมผมเป็นแท่งหมาโง่โอ้โหตามกันมาสามสี่ตัว
ลาก่อนแฟรงค์
ที่จะเออจะมันจะเออ
ฉันคิดว่าเราเนี่ยจะต้องมาวางแผนกันบนนี้ก่อนนะดูจากที่สูงแล้วเนี่ยว่าเราต้องไปทางไหน
แผนก็คือไปเลย
ไอ้หมาโง่รอด้วย
เออแผนคือตามพี่ผู้หญิงคนนี้ไปฮะ
อ่ะเผื่อเขาจะรู้นะ
ใช่
<laughs> พี่ผู้หญิงไปแล้ว
โอ้พี่เขาไปตุยเย่
พี่ผู้หญิงไปแล้วแฟรงค์ตามมาเร็วแฟรงค์เร็วแฟรงค์เร็วแฟรงค์เร็วเร็วแฟรงค์เร็ว
เออจะไปอ่า
เรามันไปเรามันไป
อย่ามองหน้าผมแบบนั้นสิฮะพี่ชาย
ไปอ้อมหลังหัวมันเร็วแฟรงค์เร็วใช้ความเร็วของ husky ใช้ความเร็วของหมา
ความเร็วของฮัสกี
ใส่ตีนหมาเร็วแฟรงค์สุดยอด
้ ฮะชู เออ
มา
แล้ววันนี้เราไปไหนดีทางนั้นไปได้ไหมอ่ะ
นี่มันเป็นทางตันนี่นะ
มันต้องไปทางนี้อ่ะพี่หรอก
ว้า
นั่นไงมาแล้วพี่ล็อกผมพาเพื่อนมาหาฮะโอ้
ไม่ไอ้หมาโง่หมาโง่มาเร็ว
ผมกำลังจะไปแบบรวดเร็วโอ้โหครั้งนี้ผมไม่เจอหัวลูกชิ้นสักตัว
หมาโง่ ตรงนี้มีทางลับอยู่ฉันจะไปรับแกเองนะมาเร็ว
ว้าเออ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 
นั่นแหละมาเร็ว นั่นแหละอ้าวไม่บอก
เออเอออาเอออาเออไอเออไอ แล้วพี่ล็อกไปไหนแล้วอ่ะ
เราอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวตามไป
Two thousand years later.
ฮ่าฮ่าไม่เห็นจะยากเลยเถอะ
พี่ล็อกมานี่แล้ว
เอิ่มแล้วเราจะข้ามพี่เขาไปยังไง
มันต้องไปทางนั้นหรือเปล่าฮะทางนี้อ่ะ
อ๋อมันมีช่องลับ
ว้าวนี่ไง
ไปเร็วแฟรงค์
โอ้โหเราจะไปยังไง พี่ล็อกไปตุยเย่ก่อนเลยฮะ
เฮ้ย นี่ไงกระโดดต้องกระโดดไป
ว้าวเออเออ
<laughs> bye bye แฟรงค์
ดีนะมี checkpoint พี่ชายยาเขามาเว้าวดู
มาแล้วหมาโง่ ฉันจะล่อให้แกเองหมาโง่มาเร็ว
คือเออเออเออ
กระโดดเร็ว นั่นแหละแค่นี้เองเหรอไม่เห็นจะยากเลย <laughs> แค่นี้เองเหรอไม่เห็นจะยากเลย <laughs> ไม่เห็นจะยากเลย <laughs> ไม่เห็นจะยากเลย
เฮ้อผ่านแล้วต้องเฉลิมฉลองยาฮูฮ่าฮ่าฮ่าแล้วมันต้องไปประตูไหนอ่ะ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของด่านด้วยใช่ไหม
พี่ล็อกเลือกเอ้ยไม่เอาอ่ะพี่ล็อกเป็นเฮียหลงอ่ะผมผมเลือกเอง เอา
โอเค
มันก็เข้ามาที่เดียวกันอ่ะ
นี่ก็มีประตูนี่มันด่านแห่งประตูหรือไงวะเนี่ย
ไปเลยยูฮูวัดไปไหนต่อพี่ชายแอบมองผมเหรอ
<laughs> น่าน่ากลัวว่ะดูดิไปอ้อมไปดีกว่าแฟรงค์อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเขา
เยอะ
ให้เขาพักผ่อนดีกว่า
มีพี่ชายแอบมองเต็มไปหมดเลยค่ะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
พี่ล็อกนำไปเลยนี่นะ
นี่คือวิธีการแอบมองคนยังไงให้ไม่เนียน
เฮ้ยเจ้าพี่ล็อกเขาติดบั๊กเหรอฮะเฮ้ยเขาไม่ได้ติดบั๊กเขาไม่ได้ติดบั๊ก
เฮ้ย
เขาไม่ได้ติดบั๊กเขาไม่ได้ติดบั๊ก
เฮ้ย อ่าเราลองข้างซ้ายดีกว่าแฟงเหมือนทางนั้นจะไม่ค่อย work นะแฟงนะ
ใช่ค่ะดวงไม่ดีไม่ใช่ทางมงคล
<laughs> อ่ะตาม
ไม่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 ใช่ทางนี้ค่ะ
ตามฉันมา มาตรงนี้ ว้า
เออมันตามมาแล้วเออโอ้ผิดทางสุดๆเลย
ว้า เออไม่เป็นไรเราอ้อมได้เราอ้อมได้
โอ้ ไปกินพี่ล็อกเลยฮะพี่อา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 
ตามมาเร็วมาโง่เร็ว มาเร็ว รอดไหมเนี่ย
เออผมเก่ง
เออ นี่แกเป็นหมานะแกต้องใช้ skill การดมกลิ่นของแกหาทางออกให้ฉันเด้
นี่แหละฮะทางออกตามผมมาเลยฮะ มันแน่ๆโอ้โหรวดเร็วสุดๆมันมาแล้วมันมาแล้วเออแต่ว่าพี่ล็อกเบียดผม
เข้าไปก่อนเข้าไปเลยนี่เร็วเออ นี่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  checkpoint
Checkpoint
โอ้ยรอดแล้ว
ฮ่า
เฮ้ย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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแฟงเลี้ยวซ้าย
พี่ล็อกเว้ย
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
เฮ้ยเขารอกินอยู่ปลายทางเลยอุ้ย พี่ล็อก
<laughs> ก็บอกให้เลี้ยวซ้าย
ผมผมแค่เดินไปดูนิดเดียว
โอ้ยไอหมาโง่
เออแต่ปะเถอะ
นี่นี่อย่าเพิ่งนะใจเย็นนะค่อยๆเดินเข้าไปนะอ่าแล้วเราก็เลี้ยวขวาอย่างเร็วไวอย่างนี้อย่างนี้อ่าแล้วเอ้ย อ่าแล้วเอ้ย
เฮ้อพี่ล็อก เอาแต่เอา โอ้ยผมรู้ทันแล้วผมเป็น husky ที่ฉลาดผมเรียนรู้นี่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 ฮ่า
มาแล้วอ่าผ่านแล้วแฟง
เออ
เตรียมชิด
อีกแล้วเหรอฮะ
เราเตรียมชิดขวาไว้เลยชิดขวาชิดขวา
เออ
อ่า
โอ้ทางนี้นี่คือเขายืนรอกินเลยนะฮะ
ใช่อุ้ย checkpoint
เฮ้ยพี่ล็อก checkpoint
เจออีกแล้ว
มีคนแอบมองอีกแล้วพี่ไปก่อนเลยฮะพี่ไปตุยเลยฮะผมจะตามพี่ไปอ้าวพี่พามาตันนะ
นึกว่ารู้ทางโถ
พี่หลอก
อุ้ย
พี่หลอก
อุ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลับมาตั้งหลักก่อนกลับมาตั้งหลักก่อน
ตาย เฮ้อผมไปทางนี้เลยเฮ้ยพี่ล็อกนี่ไง นี่ไงประตูเย้วู้ฮู้
สุดยอด
ผ่านแล้วผ่านแล้วต้องทำยังไงฮะ ชื่อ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  ชื่อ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 
โอ้โห
ไปเล ยว้าวไปทางนี้แล้วกันพี่ล็อก
ทำไมมันกว้างๆวะเนี่ย
ทำไมไม่เห็นมีหัวโตเลย
กว้างๆผิดปกติ นี่ไงล่ะแฟรงค์
ฮัลโหลหัวโตเว้ยเออไม่ได้เออไม่ได้มันมันเป็นแผ่นหมุนน่ะ
มันมาแล้ว เฮ้ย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  มันเป็นแผ่นเสียงยุคโบราณ
พี่ล็อกหัวโตมาแล
ไป้เร็ว
ว หัวโต บุดาหัวโตเว้ยเอ้ยนี่ไงไปทางนี้บุดา
ว้า
เออ checkpoint เฮ้ยพี่ล็อกผมชอบอันนี้อ่ะ
เออจริงๆเราก็สนุกดีนะ เฮ้ยเรามายืนเต้นบนนี้กันดีกว่าแฟรงค์แฟรงค์มาโดดมาตรงกลางแล้ว
เออ นี่ไงผมอยู่ตรงกลางเท่าที่ผมจะทำได้แล้วไปกันเถอะฮะพี่ล็อก
ไป มันสามารถไปเต้นไปด้วยเดินไปด้วยได้ด้วยว่ะเกมนี้
เออ ถ้าอย่างนั้นผมก็เต้นไปด้วยเดินไปด้วย
โอ้แต่มันจะทำให้เดินช้ามากเลยแหละ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ผมชอบความบันเทิงฮะ พี่ล็อก
<laughs> มันมาแล้วมันมาแล้ว
เดอจะเจอ
จะเจอ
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 จะเจอแน่จริงก็มาจิกเกอร์
นี่ไงล่ะหายนะมีตรงนี้ไงล่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหแฟงไปเร็ว
บัวไปบัว ยื้อยื้อ เออ เออเออดูไปเออเออดูไปเออผ่านแล้ว
ไปเร็ว
โอ้โหพี่ล็อกมาแบบ The Flash high speed มากเลยฮะ
สุดยอด
โอ้โหเขาจุกกันอยู่สองตัวแล้วเราจะไปยังไงอะ
Oh my God!
พี่ล็อก
ว่าไงมาโง่
ผมจะลองดูนี่ไงพี่ล็อกข้ามหัวมันได้
เฮ้ย สุดยอดเป็นตัวล่อให้ฉันสุดยอดแกมันคือหมาแห่งยุค
ผมเนี่ยสุดยอด
ชื่อ
จืด
ชื่อชื่อ
จืด ไปเลย
มามันยังไม่จบ
ดูดูพี่หัวลูกชิ้น โอ้ เขาตามมาละเบ้อเออ เบ้อเออ เอิม
โอ้โหจานหมุนเพียบ
ทางขวาดูไม่มงคลเลยพี่ล็อกเราทางซ้ายดีกว่าฮะ
อ่ะทางซ้าย
มันวิ่งไม่ไปโอ้โหมันมาร่วมกับเราด้วยเออพี่ล็อกเราต้องใช้แผ่นเสียงให้เป็นประโยชน์ ไหม
เอ้ยมาแล้ว
เออจะ เย้
มาแล้ว
ผ่านแล้วอุ๊ยมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อย่าอย่าไปหามันทำไม
เออ
ไอ้แฟง
พี่ชาย พี่หัวโตว้ามันมาแล้วพี่ล็อกมันมาแล้ว
หมาสติแตกและพี่ร็อคจะสามารถเอาชนะเขาวงกตสุดสยองนี้ได้หรือไม่ ติดตามตอนต่อไป